นายชำนาญ กายประสิทธิ์ พลังงานจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่า ได้ลงสำรวจพื้นที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปพืชผักปลอดภัยและสมุนไพรตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเขียนใบสมัครขอรับการสนับสนุนระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ขนาด 3 คูณ 4 เมตร ภายใต้งบอุดหนุนโครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับตำบล และเครือข่ายพลังงานชุมชน 2565